ทุกคนหาดทรายรีนะครับที่บ้านใหม่ โรงแรมบ้านใหม่คนเยอะมาก นะฮะเดินสุดมาจากตรงนู้นนะฮะ เป็นศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะฮะเดินมาประมาณ 700-800 เมตรฮะสุดทางตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมบ้านใหม่แบบห้องเลิศมากที่พักเลิศมากบริการดีมากแต่ที่แน่ๆคือชายหาดเลิศมากเห็นกันตอนกลางคืนแบบนี้บ้างเปล่าครับ นี่ไม่มีคนมาเล่นน้ำแล้วนะครับทุกคน แต่มีคนมาเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งฮะก็เดินเก็บมีไฟฉายเนี่ยฮะ สองคน ก็เป็น บรรยากาศที่เราไม่ค่อยเห็นเนาะดูคลื่นสวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยทุกคนดูคลื่นสิ สวยไหม หาดทรายจะสวย ลายล้อมร้องไม่เป็นค่ะทุกคนจำเนื้อไม่ได้ สวยดีนะ ทุกคน แต่ว่าคลื่นจะไม่ใหญ่เหมือนกับแถวหาดสุรินทร์ภูเก็ตอย่างนั้นเขาจะเล่น windsurf ได้ อย่างนี้จะแบบ น้ำไม่ลึกมากทุกคน นี่ฮะ แต่ละร้านก็ไปถึงนู้นเลยฮะร้านตลอดทางเลยนะ เราน่าจะเดินไปนะทุกคนก็จะอย่างเงี้ยฮะเดินไปก็เป็นอย่างเงี้ยฮะร้านขายอาหารทะเล นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรง ด้าน หน้ารีสอร์ทโรงแรม นะฮะ Nongmai ดีกว่า เนี่ยจริงๆนั่งเล่นได้นะฮะทรายละเอียด จริงๆกลางคืนเนี่ยคนจะต้องลดปริมาณการกินนะ แต่คนไทยจะกินเยอะฮะมื้อค่ำ ก่อนนอนกินแล้วพุงป่องนอนหลับสบายทุกคน นี่เขาก็เลิกกินกันไปเยอะนะเมื่อตอนเย็นยังไม่มืดเนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ฮะจะเป็นหลังๆบางคนเขาก็มากินแล้วก็กลับก็มีนะทุกคน นะฮะ บางคนก็ ลูกค้าที่มานะฮะ ที่มาค้างที่นี้เลย เพราะที่นี่เป็นศูนย์อาหาร นะ หาดทรายรี เนี่ยเดินตรงไปตรงถึงเสด็จเตี่ย ก็ประมาณ1 กิโลพอดีพอดีเลยนะฮะ นี่ฮะ ลงทางนี้สิ เขานั่งทำอะไรกัน เด็กใช่ไหม ผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ย หาดทรายจะสวย ลายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก นี่ฮะ ไม่หวั่นยามพายุผ่าน เอ๊ะเราเข้าทางนี้ได้ไหมห้องพักเรา เราลองเดินดู นะฮะ นี่ฮะเป็นเรือนหลังเล็กๆก็มีเรือนติดกันก็มี รู้สึกห้องเรานี่จะเลิศสุดนะ มันอยู่ในมุมที่เห็นทะเลถ้านั่งห้องน้ำก็ เห็นทะเลได้ดูทีวี ลองดูสิ เนี่ยห้องพักเยอะมากเลยทุกคน นี่ฮะอันนี้เป็นหลวงเจ้าพ่อ นะฮะเจ้าพ่อหลวงปู่โสมอ๋อเราขึ้นทางนี้ได้เนี่ยห้องพักเรา อยู่ตรงนี้แหละออกทะลุกันได้หมด ทะลุกันได้หมดทุกคน โอ้ยนี่มาจากสงขลา นะฮะ เป็นป้ายแดงกันเลยทีเดียวเชียวทุกคนเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะทะเล จะมืดหน่อยทุกคนฮะเราเข้าห้องดีกว่า นะฮะเพราะมันมืดมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ฮะ เข้าห้องครับ จ้าแอร์เย็นๆนะฮะ
ธรรมดาเขาก็ดูไม่ได้แบบโดดเด่นมากแต่พอหลังจากที่เขาเริ่มมีการที่จะ present VTR ของคุณฟิล์มแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่
นอนทุกคน แอร์เย็นฉ่ำๆทุกคน
ใช่ฉะนั้น